มีใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ไหมครับ อย่างเช่นค่า spread สูงเกินไปนะครับ ก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นในการเทรดด้วยนะครับ แล้วก็บางครั้งนะครับการเทรดก็ทำให้เราตกรถก็ได้เช่นกันนะ บางทีค่า spread สูงมากนะครับ การที่จะเข้าออเดอร์เนี่ยมันก็ล่าช้าไปด้วยนะครับ spread มันกว้าง ราคาที่เราจะต้องการที่ซื้อมันก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับ แล้วก็บางทีนะครับการที่ spread มันเยอะสูงไปเนี่ยอาจจะทำให้โดน เอส แอล แบบงงๆก็ได้นะ เพราะว่า spread เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราโดน เอส แอล งงๆ มันก็เป็นเนื่องมาจาก spread ที่มันสูงเกินไปนะครับ แล้วก็เกิดเนื่องจากความผันผวนของแต่ละโบรกก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัญหาต่างๆ อย่างเช่นกราฟค้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปัญหาหนักมากเลยนะ เพราะว่าในช่วงข่าวเนี่ยกราฟค้างบ่อยมากนะครับ การที่จะกดออเดอร์ การที่จะปิดออเดอร์เนี่ยสำคัญมากนะครับ เวลาช่วงข่าวมาปั๊บกราฟค้างปิดออเดอร์ไม่ได้ แบบนี้ก็เสี่ยงล้างพอร์ต แล้วก็จะมีบางกรณีนะครับที่เข้าออเดอร์ไปแล้วก็โดนปฏิเสธก็มีนะครับทำให้ตกรถไปไม่ได้จุดที่เราต้องการจะซื้อขายนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของช่วงข่าวเนาะก็จะมีโดนปรับ leverage ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นปัญหาหลักๆนะครับ แล้วก็ในส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ support นะครับ ทีม support ก็อาจจะไม่มี support คนไทยนะครับ หรือว่าจะไม่มีแบบว่าพวก ไลน์ พวก Facebook ให้ติดต่อแบบนี้พอเจอปัญหาอะไรมานะครับ เรื่องการถอนเงิน การฝากเงิน การเข้าเทรดอะไรพวกนี้นะครับ มีปัญหาติดต่อใครไม่ได้ นี่แหละก็จะเป็นปัญหาหลักๆนะครับที่เทรดเดอร์กำลังเจออยู่ ปัญหาเหล่านี้นะครับที่ทุกคนกำลังเจออยู่เนี่ยก็จะหมดไปนะครับ เพียงแค่ทุกคนเปลี่ยนมาใช้โบรกเกอร์ Eightcap นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้การเทรดของทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากติดตามในคลิปนี้เลยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ กันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในเรื่องของจุดเริ่มต้นนะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นเข้ามาลงทุนนะครับ หรือว่าใครที่เป็นมือเก่าอยู่แล้วนะครับ เจอปัญหาต่างๆที่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การเทรด การใช้งานโบรกเกอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นการ support ต่างๆนะครับของทีมงานต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนะครับ ดังนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เริ่มต้นใหม่นะครับ หาสิ่งที่ดีกว่าเดิม ก็คือการเปลี่ยนมาใช้โบรกเกอร์ Eightcap นั่นเองนะครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของโบรกเกอร์ Eightcap นั่นเองนะครับ นี่ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้ทุกคนลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ ก่อนจะไปดูในรายละเอียดนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมนี่ผมก็ได้เสื้อจากการเข้าร่วมกิจกรรม God Trader มานะครับนี่มันก็จะเป็นกิจกรรมที่โบรกเกอร์ Eightcap เขาเนี่ยก็จะจัดเป็นประจำนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็จะมีเสื้อ God Trader อันนี้นะครับนี่ซึ่งผมก็ได้ลายนี้มานะครับ แล้วก็จะมีเสื้อลายอีกอันนึงนะก็สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็ไปติดตามหน้า Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น Facebook Fanpage ของ Eightcap นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเทรดนะครับก็ไปดูประเภทบัญชีการเทรดกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับก็จะมีการเทรด Forex แล้วก็ทองคำเนาะทุกคนสนใจก็น่าจะทองคำเป็นหลักใช่ไหมนะครับประเภทบัญชีจริงนะครับก็จะมีบัญชี Raw บัญชี Standard แล้วก็บัญชี TradingView นะครับนี่มีบัญชี TradingView ด้วยนะ ซึ่งบัญชี Raw นะครับก็จะฝากขั้นต่ำ ยี่สิบ เหรียญนะครับรองรับการเทรด อี เอ ด้วยนะครับแล้วก็จะมีค่า spread ต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง pips เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีบัญชี Standard ครับ อ่าฝากขั้นต่ำ ยี่สิบ เหรียญเช่นเดียวกันนะครับรองรับการเทรด อี เอ ด้วยแล้วก็จะมี TradingView ด้วย นะครับฝากขั้นต่ำ ยี่สิบ เหรียญเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ซึ่งรายละเอียดต่างๆ TradingView เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับทุกคนก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับผมก็สอนวิธีการใช้งานนะครับการซื้อการกดขายอะไรแบบนี้ทำยังไงนะครับการฝากเงินทำยังไงการล็อกอินเข้าเทรดทำยังไงนะครับทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนั่นเองนะครับในส่วนของต้นทุนการเทรดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ spread นั่นเองนะครับหลายคนก็เจอปัญหา spread สูงนะครับโดน เอส แอล แบบงงๆอะไรแบบนี้เป็นต้นทุนที่สูงขึ้นในการเทรดด้วยนะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับคนที่ชอบเทรดกันเนี่ยก็เป็นทองคำใช่ไหมอ่าทองคำก็ spread ของ โบรกเกอร์ Eightcap นะครับเริ่มต้นที่ สิบสอง จุดเท่านั้นเองนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นหน่วยเงินก็ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ยู เอส ดี เท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยในส่วนของแพลตฟอร์มการซื้อขายนะครับก็จะสามารถเทรดบน TradingView ก็ได้นะครับ เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า ทั้งในคอมแล้วก็โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับไม่จำกัดกลยุทธ์ด้วยนะครับถ้าทุกคนเทรดแบบไหนเนี่ยก็สามารถกดคำสั่งซื้อขายได้เลยนะครับแล้วก็จะไม่มีในเรื่องของปัญหาที่โดนปฏิเสธราคาด้วยนะครับอย่างเช่นในช่วงข่าวแบบเนี้ยหลายคนอาจจะเจอปัญหาที่แบบว่าเออกดเทรด buy นะครับไม่ได้ราคาโดนปฏิเสธเฉยเลยอะไรแบบเนี้ยก็จะไม่มีปัญหาใน โบรกเกอร์ Eightcap นะครับในส่วนของเรื่องกราฟเนี่ยในช่วงข่าวก็อาจจะมีในเรื่องของการที่เกิดปัญหากราฟค้างบ้างนะครับแต่ถ้าในบน TradingView ใช่ไหมหรือว่าการเทรดบน Eightcap เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับและในส่วนของระบบกราฟเนี่ยถือว่าเสถียรมากๆนะครับส่วนคำสั่งซื้อขายเนี่ยก็ส่งตรงเข้าตลาดโดยตรงทันทีไม่มีการแทรกแซงราคาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งตัวนี้ผมคิดว่ามันเทรดได้อย่างสบายใจมากๆนะครับไม่ต้องกังวลว่าออเดอร์เราจะคลาดเคลื่อนไหมหรือว่าจะติดขัดตรงไหนนั่นเองในส่วนของการเทรดนะครับอย่างเช่นในบน TradingView หรือว่า เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า ก็จะไม่มีการลด Leverage นะครับในช่วงการที่แบบว่ามีข่าวอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าปัญหาที่ทุกคนเคยเจอนะก็จะเป็นช่วงข่าวก็จะมีการปรับลด Leverage อัตโนมัติแบบนี้ซึ่งโบรกเกอร์ Eightcap จะไม่มีนะครับแล้วก็จะมีกราฟค่อนข้างเสถียรด้วยในส่วนของคำสั่งซื้อขายนะครับคำสั่งซื้อขายเนี่ยก็จะรวดเร็วมากนะเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาทีถือว่าก็คือระดับเสี้ยววินาทีนะครับถือว่าเร็วมากๆนะครับกดปุ๊บได้ออเดอร์ทันทีนะส่งตรงเข้าตลาดทันทีนะครับในส่วนของความน่าเชื่อถือเนาะทุกคนก็สามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่มาที่การเปรียบเทียบแล้วก็กดตรงเกี่ยวกับเรานะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับใบอนุญาตนั่นเองนะสำคัญมากๆนะครับสำหรับโบรกเกอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะต้องมีนะครับซึ่งโบรกเกอร์ Eightcap นะครับก็จะมีใบอนุญาตจากนี่เหล่าหน่วยงานพวกนี้เลยนะครับ เอ เอส ไอ ซี เอฟ ซี เอ นะครับ เอส ซี บี นะครับแล้วก็ เอส วาย เอส อี ซี นะครับเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานที่เขากำกับดูแลโบรกเกอร์ทั่วโลกเลยนะครับถ้าโบรกเกอร์ไหนไม่มีใบอนุญาตนะครับอ่าอันนี้เริ่มอันตรายแล้วนะครับแต่ถ้าโบรกเกอร์ไหนมีการกำกับดูแลที่ดีแบบนี้ก็ในเรื่องของเงินทุนก็จะปลอดภัยด้วยนั่นเองนะครับเพิ่มเติมในส่วนของการดูแลเงินทุนของลูกค้านะครับหลายคนก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องนี้เนาะซึ่งโบรกเกอร์ Eightcap นะครับก็จะมีการแยกเก็บเงินทุนของลูกค้านะครับไว้กับธนาคารแห่งชาติออสเตรเลียซึ่งเป็นสถาบันเงินฝากระดับ tier หนึ่งด้วยกันนะครับนี่แหละก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความมั่นใจได้นะครับในความปลอดภัยของบัญชีการเทรดแล้วก็เงินลงทุนได้นั่นเองนะครับในสองรางวัลแล้วก็ชื่อเสียงนะครับนี่โบรกเกอร์ก็ได้รับรางวัลบริการยอดเยี่ยมด้วยในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ฝ่ายด้านบริการลูกค้านะครับ Customer Support โอ้ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าการที่มี support เนี่ยมันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเข้าแบบว่าเข้าถึงการแก้ปัญหาที่ง่ายมากๆนะครับถ้าเป็น support คนไทยเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับแล้วก็มีการติดต่อค่อนข้างง่ายนะครับมีเบอร์โทรมี ไลน์ มี Facebook ก็คือมีช่องทางให้ทุกคนติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับซึ่งโบรกเกอร์ Eightcap ก็มีช่องทางทั้งหมดเลยนะครับนี่ทุกคนก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะครับเผื่อว่าทุกคนติดปัญหาอะไรนะครับมาก็ทักไปสอบถามได้เลยนะครับเขาตอบไวมากนะครับสุดท้ายแล้วนะครับการเทรดเราควรที่จะโฟกัสในการเทรดทำกำไรอย่างเดียวนะครับมันไม่ควรที่จะมีปัญหาจุกจิกอะไรมากมายอย่างเช่นกราฟค้างนะครับ spread ถ่าง spread สูงเกินออเดอร์ไม่ติดบ้างนะครับ cut เอส แอล แบบนี้ cut ไม่ได้บ้างออเดอร์โดนปฏิเสธบ้างนะครับหรือว่าเจอปัญหาอะไรแก้ไขปัญหาได้ช้ามากนานมากนะครับนี่แหละปัญหาตรงนี้จะหมดไปถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้โบรกเกอร์ Eightcap นั่นเองนะครับทุกคนก็จะได้โฟกัสแค่การเทรดเฉยๆนะครับทำกำไรอย่างสบายใจให้โบรกเกอร์ดูแลคุณนั่นเองนะครับซึ่งถ้าท่านไหนนะครับต้องการจะเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยก็สามารถกดคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ